อ้ายเจ้าคือได้มานั่งอยู่หม้องนี้ อ้ายว่าสิมานั่งแคมปิง ดังไฟอยู่ในป่านี่ล่ะ ป่ะป่ะอ้ายไปบ้านข้อยปะ ไปกินปิ้งปลาอยู่บ้านข้อยปะ ได้ได้อ้ายเก็บของก่อน เดี๋ยวอ้ายตามไป ป่ะเราไปได้เลย Let's go ไสปิ้งปลาเจ้า ปลาในกระถางนี่บ่เอาไปปิ้ง เล่นเกมก่อนแหน่จั่งค่อยเฮ็ดแนวกิน ทันได้หิว เล่นเกมจักคราวก่อน
ทะเลอ่ะหาทะเลก่อน
อ้ายอ้ายเราไปใส่เบ็ดบ่ เดี๋ยวข้อยพาไป สระนี้ปลาหลาย ป่ะป่ะ Let's go นี่ล่ะอ้าย สระนี้ล่ะเขาว่าปลาหลาย ลงเลยลงเลย อ้ายก็ว่าจั่งซั้นล่ะ มันบ้อนบวบบวบอยู่ อ้ายอ้ายข้อยขอถามแหน่ก่อนสิจบแล้ว ขอบตาเจ้าคือดำคักแน่แท้